ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5305 การเปลี่ยนแปลงของซูเฉิงเฟิงเป็นสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึง ในสายตาของสมาชิกตระกูลซูหลายคน เขาเป็นเหมือนก้อนหินในห้องส้วม มีกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง จนไม่มีใครในตระกูลซูกล้าท้าทายอำนาจของเขา และเขาไม่เคยอ่อนข้อให้ใครในตระกูลซู แต่คราวนี้เขามีสติที่จะเปลี่ยนอดีตของเขา หลังจากมาถึงโรงแรมไปจินฮั่นกงพร้อมซูโซเต้าและเหออิงซิ่ว เขารีบไปพบซูโรลีทันที ขอโทษเธออย่างจริงใจให้เธอยกโทษให้ เขาโค้งคำนับเล็กน้อยพูดกับซูโรลีว่า โรลี ปู่ปฏิบัติต่อคุณด้วยความบกพร่อง ติดค้างคุณมาก ยังทรยศคุณหลายครั้งเพื่อประโยชน์ของตระกูลซู ตอนนี้ขู่ไม่กล้าได้รับการให้อภัยจากคุณ เพียงหวังว่าคุณจะยอมรับคำขอโทษอย่างจริงใจของขู่ซูโรลีไม่คาดฝันว่าซูเฉิงเฟิงจะเป็นฝ่ายมาขอโทษตัวเอง เมื่อคิดว่าเธอเป็นลูกสาวนอกสมรส แต่ซูเฉิงเฟิงไม่เคยยอมรับ แม้รู้ว่าเขาเป็นปู่ แต่ไม่กล้าปฏิบัติต่อเขาเหมือนปู่จริงๆ นับประสาอะไรกับการคาดหวังว่าเขาจะปฏิบัติต่อเธอเหมือนหลานสาว เมื่อนึกถึงเธอถูกตระกูลซูทอดทิ้งหลายต่อหลายครั้ง แม้กระทั่งเกือบเสียชีวิตด้วยน้ำมือของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น ในใจของเธอยังรู้สึกขุ่นเคือง เมื่อนึกย้อนกลับไปว่าเธอเกือบตายหลายครั้ง น้ำตาของซูโรลีก็ไหลลงมาอย่างไม่อาจควบคุมได้ แม้เธอจะร้องไห้ราวกับสายฝน แต่เธอก็พูดกับซูเฉิงเฟิงอย่างใจกว้าง คุณได้ชดใช้ไปแล้วสำหรับสิ่งที่คุณทำในตอนนั้น และตอนนี้ฉันไม่โทษคุณอีกต่อไป ซูเฉิงเฟิงเห็นเธอไม่อาจหยุดร้องไห้ได้ เขายิ่งรู้สึกละอายใจ แต่โชคดีที่ซูโรลียังคงเต็มใจที่จะให้อภัยตัวเอง สำหรับเขาแล้ว สิ่งนี้ทำให้ความปรารถนาของเขาเป็นจริง จากนั้นซูโสเต้าโทรหาซูจืออยู่ บอกเธอว่านายผู้เฒ่าต้องการไปเยี่ยมตู้ไห่ชิง หลังจากตู้ไห่ชิงทราบเรื่อง ก็ยินดีต้อนรับเขาอย่างเอื้ออาทร เดิมทีซูโสเต้าอยากจะไปกับซูเฉิงเฟิง แต่ซูเฉิงเฟิงเตือนเขาด้วยเสียงต่ำ โสเต้า เนื่องจากคุณกำลังจะแต่งงานกับอิงซิ่ว คุณต้องอยู่ห่างจากไห่ชิง อย่าทำให้อิงซิ่วรู้สึกอึดอัด คุณให้คนขับรถพาฉันไปพบไห่ชิง คุณหาโอกาสคุยกับเย่เฉิน ดูว่าเขายินดีที่จะเป็นสักขีพยานให้คุณสองคนหรือไม่ ซูโสเต้าคอรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นพยักหน้าเล็กน้อยกล่าวว่า ตกลงพ่อ ฉันจะหาโอกาสถามเย่เฉิน ขณะที่ซูเฉิงเฟิงจะไปปรับความเข้าใจกับตู้ไห่ชิง ซูจืออยู่สองแม่ลูก เพื่อขอการให้อภัย ซูโสเต้าจึงโทรหาเย่เฉิน ในเวลานี้ เย่เฉินกำลังปิดตัวเองอยู่ในวิลล่าน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่คอรุ่นคิดอย่างหนัก หลังออกจากบ้านตู้ไห่ชิงในช่วงบ่าย เขาแทบรอไม่ไหวที่จะมาที่นี่ ต้องการศึกษาแหวนที่ลินหวานเออมอบให้เขา วันนี้เมื่อมันสั่นขึ้นอีกครั้ง ทำให้เย่เฉินรู้สึกสับสน ตั้งแต่เขาได้แหวนวงนี้มา มันก็ทำตัวเหมือนนักต้มตุ๋น ไม่ว่าเขาจะเติมพลังวิญญาณไปมากเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยตอบสนองเลย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากก่อนหน้านี้มันสั่นอย่างอธิบายไม่ได้ที่มหาวิทยาลัยจินหลิง วันนี้เป็นครั้งที่สองที่มันสั่นในที่จอดรถใต้ดินของทอมสันริเวียร่า จิตใต้สำนึกของเย่เฉินรู้สึกอยู่เสมอว่า สิ่งนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะพลังวิญญาณที่เขาใส่เข้าไปในแหวนวงนี้มากมายอย่างยิ่ง ถ้าเขาใช้พลังวิญญาณนั้นเพื่อเปิดใช้งานยันสายฟ้า ทั่วทั้งจินหลิงอาจถูกพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกติดต่อกันอย่างน้อย 3-5 วัน แต่พลังงานอันทรงพลังดังกล่าว หายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อเข้าสู่วงแหวนเล็กๆวงนี้ เห็นได้ว่าความสามารถในการรองรับพลังของแหวนวงนี้ไม่ธรรมดา บทที่ 5306 เย่เฉินเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เขารู้ว่าทุกสิ่งในโลกต้องเป็นไปตามกฎพื้นฐานทางกายภาพ และกฎการอนุรักษ์พลังงานก็เป็นหนึ่งในนั้น หลักการพื้นฐานของกฎการอนุรักษ์พลังงานคือ พลังงานจะไม่ถูกสร้างขึ้นจากอากาศที่ว่างเปล่า แต่จะไม่หายไปในอากาศที่ว่างเปล่าเช่นกัน หากเราเปรียบเทียบพลังวิญญาณกับไฟฟ้า และแหวนวงนี้กับแบตเตอรี่ จะเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องผิดปกติ แบตเตอรี่ที่มีขนาดเท่ากัน เช่นแบตเตอรี่กระดุมธรรมดา โดยปกติ พลังงานที่สามารถเก็บได้นั้นมีน้อยมาก ไม่กี่ร้อยแอมแปร์ต่อชั่วโมง ได้ถึงจุดสูงสุดของเทคโนโลยีแบตเตอรี่แล้วในตอนนี้ แต่สภาพปัจจุบันของแหวนวงนี้ เหมือนกับแบตเตอรี่กระดุมซึ่งถูกชาร์จด้วยพลังงานไฟฟ้า หลายพันหรือหลายหมื่นกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง คำถามก็คือ ตามกฎของการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานจำนวนมหาศาลเช่นนี้ จะไม่มีวันหายไปโดยสูญเปล่า ดังนั้นต้องถูกจัดเก็บหรือเปลี่ยนรูปโดยแหวนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่มันทำได้อย่างไร มันเก็บพลังงานทั้งหมดนี้ไว้ที่ไหน แม้ว่าเย่เฉินจะไม่สามารถเข้าใจปัญหาทั้งสองนี้ได้ในเวลานี้ แต่เขาสามารถเข้าใจสิ่งหนึ่งได้ นั่นคือแหวนวงนี้สามารถกลืนกินพลังวิญญาณที่ทรงพลังได้ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่ามันไม่ใช่สิ่งของธรรมดาอย่างแน่นอน มันเกินความเข้าใจของเย่เฉินด้วยซ้ำ ด้วยอาวุธวิเศษเช่นนี้อยู่ในมือของเขา แต่เขาไม่อาจไขความลับของมันได้ แน่นอนว่าเย่เฉินรู้สึกคันในหัวใจอย่างยิ่ง เย่เฉินทดลองส่งพลังวิญญาณเล็กน้อยเข้าไปในแหวนนี้อีกครั้ง แต่ปฏิกิริยาของมันยังคงเหมือนเดิม ยอมรับพลังวิญญาณของเขาทั้งหมด แต่ไม่มีอาการตอบสนองใดๆ ยิ่งเป็นเช่นนั้น เย่เฉินยิ่งรู้สึกงงงวยกับสิ่งนี้มากขึ้น แต่ตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรเขาไม่กล้าที่จะถ่ายเทพลังวิญญาณลงในแหวนอย่างไร้ยางอาย ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงถือแหวนและมองดูซ้ำๆ พยายามที่จะค้นหาความลึกลับของมัน แหวนวงนี้เป็นแหวนวงเรียบๆ ไม่มีเส้นสายหรือคำจารึกใดๆ และพื้นผิวเรียบจนไม่มีแม้แต่หลุมเล็กๆ ขณะที่เย่เฉินทำอะไรไม่ถูก ซูโสเต้าก็โทรหาเขา ทางโทรศัพท์ซูโสเต้าทักทายเย่เฉินด้วยความเคารพ พูดกับเขาอย่างสุภาพ คุณเย่ ที่ฉันโทรมาหาคุณในครั้งนี้ ฉันมีคำขอร้อง หวังว่าคุณจะตกลง คุณลองบอกมา ซูโสเต้ากล่าวว่า คุณเย่ ฉันอยากจะเชิญคุณมาเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานของอิงซิ่วและฉัน เราไม่สามารถมาถึงวันนี้ได้หากปราศจากความช่วยเหลือจากคุณ สำหรับเราทั้งคู่ คุณคือผู้สูงศักดิ์ที่สุด เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเชิญคุณมาเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานครั้งนี้ ฉันหวังว่าคุณจะให้เกียรติ ได้ ฉันรับปาก หลังจากลังเลเพียงเล็กน้อย เย่เฉินตกลงตามคำร้องขอของซูโสเต้า เขารู้สึกว่าซูโสเต้ามาถามเรื่องนี้ด้วยตนเอง แม้เขาจะไม่เห็นแก่หน้าพระสงฆ์ ก็ต้องเห็นแก่หน้าพระพุทธ ต้องเห็นแก่ซูจืออยู่และซูโรลีสองพี่น้อง นอกจากนี้ไม่มีบุคคลภายนอกมาร่วมงานแต่งงาน นอกจากตระกูลซู ตระกูลเหอ และตระกูลอิโตะ ซูโสเต้าซึ่งแต่เดิมคิดว่าเย่เฉินอาจไม่เห็นด้วย รู้สึกโล่งใจทันทีหลังจากได้ยินคำตอบยืนยันของเย่เฉิน กล่าวขอบคุณก่อนวางสาย เย่เฉินวางโทรศัพท์ไว้ข้างๆ หันกลับมามองที่แหวนอีกครั้ง อดไม่ได้ที่จะพึมพำ เหล่าเทีย คุณหลอกลวงเอาพลังวิญญาณของฉันไปมากมาย นอกจากไม่ได้กล่าวขอบคุณ แต่ยังไม่มีการตอบรับใดๆตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันไม่ถือสาสิ่งเหล่านี้กับคุณก็ได้ แต่ช่วยบอกฉันที ครั้งก่อนหน้านี้ที่มหาวิทยาลัยจินหลิง และครั้งนี้ที่ทอมสันริเวียร่า ทำไมคุณถึงสั่นรุนแรงอย่างอธิบายไม่ได้ หรือเป็นสองสถานที่นี้ที่ทำให้คุณรู้สึกบางอย่างใช่ไหม เขาส่งเสียงพึมพำ แต่แน่นอนว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆตอบรับจากวงแหวน เย่เฉินนึกถึงบางอย่างพูดอีกครั้ง ถ้าฉันพาคุณกลับไปที่เก่า คุณจะยังแสดงปฏิกิริยาเหมือนเดิมไหม เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ ดวงตาของเย่เฉินก็สว่างวาบขึ้นทันที โดยไม่พูดอะไร เขาเก็บแหวนกลับเข้าไปในกระเป๋า ขับรถไปที่มหาวิทยาลัยจินหลิงทันที